เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผม2 Time ที่ครับผมนะวันนี้นะครับผมอยู่กันในเกมไม่ได้เกม Minecraft วันนี้อยู่ในการโปรโมทเซิร์ฟโปรโมทร้าน Minecraft นะครับผมนะซึ่งร้านนี้นะครับผมมีชื่อว่า ninarot easy.in.th นะครับผมซึ่งร้านนี้นะฮะก็จะมีการขายแบบว่า semi full นะครับผมมีแบบว่า non full แล้วก็แบบว่า UFA นะครับผมก็ UF ก็ semi full นี่คือเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนได้เป็นอีเมลนะครับผมนะแต่ว่า NFA นี่ก็คือแบบว่าเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็น UFA นะครับที่สามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยนะครับแม้กระทั่งอีเมลนะครับผมนะก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ มีทั้งหมด 3 อันนะครับผมแล้วก็มี Optifine Cave นะครับอันนี้ยังไม่มีสินค้านะครับผมแล้วก็มี Random Lucky Box ด้วยนะครับเป็น Random ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับนะเคลียร์ผมเราลองกด Lucky Box ดูดีกว่าครับผมแล้วก็ Lucky Box สามารถเปิดแค่ Wallet นะครับนะแล้ววิธีการชำระเงินนะครับผมก็ต้องโอนตังไปที่ ในเบอร์นี้นะครับผมแล้วก็ใส่ข้อความตามที่เขาบอกนะครับนะคือ Lucky Box เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ของดีมาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ของไม่ดีมาด้วยนะฮะก็ได้หลายอย่างนะครับผมนะสำหรับ Lucky Box นะครับผมเคลียร์เราจะลองโอนแบบโอนผ่าน Lucky Box กันดูนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมนะแล้วเวลาเราโอนนะผมให้ใส่ข้อความเขาว่านินาล็อตด้วยนะครับนะมันจะเป็นการแบบว่าการใส่ข้อความนะครับผมนะครับผมแล้วเราก็โอนไปนะฮะนี่10 บาทปุ๊บแล้วก็เอาหมายเลขอ้างอิงแล้วก็อีเมลมาให้นะครับผมก็ใส่หมายเลขอ้างอิงไปนะฮะหมายเลขอ้างอิงผมก็ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วใส่อีเมลนะครับนี่ครับผมอันนี้เราก็ได้ข้อมูลสินค้าการสั่งซื้อมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ semi full access นะครับผมก็คือว่าเขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบตอนนี้ผมได้รับ semi full access ซึ่งไอ้เจ้า semi full access ก็คือสินค้า 50 บาทเนี่ยผมนี่ไงเราเสียแค่ 10 บาท แต่เราได้ของ 50 บาทมา ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติใครชอบ Lucky Box เนี่ยผมก็จะดีกว่านะฮะสำหรับ Lucky Box เนี่ยผมนะอะไรที่โอเคกว่าเห็นปะบอกแล้วนะ Lucky Box เนี่ยมันเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะก็ 10 บาทก็ได้ 50 บาทเลยประมาณเนี้ยสำหรับคนที่อยากมาลองเล่น Lucky Box ก็มาเล่นกันได้นะครับสำหรับ Lucky Box เนี่ยผมนะนี่ไงได้รับ Account Semi Full Access มานะครับผมนะ ไปต่อไปนะผมก็ไป UFA กันเลยนะครับ UFA ก็สามารถกดสั่งซื้อนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างได้ 24 ชั่วโมงรับประกันนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะเคลียร์ผมแล้วเราก็โอนไปที่เบอร์นี้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่านะโอนที่เบอร์นี้แล้วก็ใส่ทุกอย่างของเบอร์นี้มานะครับผมนะเบอร์เดิมเลยนะฮะแล้วก็ใส่ตังค์ไป100นะครับผมแล้วก็ใช้อานินาล็อตนะครับโอนตังค์ แล้วก็เราก็เอาเลขอ้างอิงกับอีเมลใส่เหมือนเดิมเลยนะฮะนะเคลียร์ผมนี่เราก็จะได้มานะครับนี่คือข้อมูลสินค้านะครับเป็น username อีเมลและ password นะครับผมนะก็ต่อไปนะผมไม่เข้าไปในร้านของไอเข้าไปในเขาเรียกนะเว็บ migrate เลยนะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยนอีเมลนะครับนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเหลืออีเมลมีอีเมลเหลืออยู่หรือเปล่าวะไม่รู้ฮะคือตอนนี้ผมต้องไปหาอีเมลมาเพิ่มอีกอีเมลหนึ่งเว้ยซึ่งแบบผมก็ไม่รู้ว่าผมมีอีเมลไหนเพิ่มมาบ้างแม่เฮียเดี๋ยวเราจะไปmigrate อีเมลกันนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราเขา migrate กันนะฮะ โอ้ยนี่ผม log out เลยสิ log out เสร็จปุ๊บแล้วก็ไป migrate email นะครับผม แล้วก็ใส่อีเมลไปนะฮะแล้วก็เอาเจ้า password นะครับผมใส่เข้าไปนะครับ username ผมก็ใส่ด้วยนะฮะ username อยู่นี่นะครับผม username password ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมเป็นอีเมลใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่อีเมลใหม่พวกนี้เสร็จก่อนเรียบร้อยก่อนนะครับผมนะไปเอานะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยอย่างที่ผมรู้ตอนนี้นะครับผมคือว่าตอนนี้ผมไม่มีอีเมลเหลือแล้วนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากเอาไป migrate แล้วเป็นของตัวเองนะครับก็คนที่มาดูคลิปครั้งแรกก็สามารถที่จะมาดูแล้วก็เอาไป migrate ได้เลยนะครับผมเนี่ยเป็นชื่อโจฮันเนสนะครับผมกับแรมมิสนะครับผมรู้ว่าทุกคน migrate เป็นแหละฮะนะก็คงไม่ต้องสอนแล้วครับก็ผมสอนมาหลายคลิปมากเลยนะฮะก็ migrate ก็น่าจะ migrate กันเป็นง่ายๆนะครับผมนะเคสผมก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถเอาไป migrate แล้วก็เข้ามาเล่นใน Hypixel อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะก็เคสผมก็แจกไอดีแท้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะใครได้ใครตาดีได้ก็เอาไปเลยครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับผมนีนาล็อตนะครับผมนะก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับก็โอเคครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะเคสสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบาย